ภรรยาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะขอหย่าได้ไหมขอแยกทางได้ไหมก็อธิบายไปแล้วนะที่บอกว่ามีสินจ้างเมื่อกี้อ่ะเรามาดูตรงนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดนิดนึง ข้อแปดเนี่ยการหย่าโดยมีสินจ้างเมื่อกี้แหละก็อธิบายไปแล้วนะใช่ไหม ในภาษาอาหรับเรียกว่าคูลุ อ่าคูลุ คือถ้าตามหลักศาสนาอิสลามก็หมายถึงว่าการคลายนิติสัมพันธ์ระหว่างทั้งสอง สามีภรรยาโดยใช้ คำว่าหย่า หรือคูลุ คูลุคูลุก็คือการ ถอดออกในภาษาอาหรับว่าคูลุถอด เนื่องจาก ภรรยาขอ ไขตัวเอง นะครับคูลุในที่นี้คือภรรยานี่ขอไขตัวเอง ภรรยาขอให้สามี ไปเลยนะ หย่าเขา แล้วแบบไหนล่ะวิธีการ คือฝ่ายภรรยาขอไถ่ตัวเองจากการสมรสกับสามี ด้วยทรัพย์สิน นะครับด้วยทรัพย์สิน โดยนางเสนอจ่ายทรัพย์สินจำนวนหนึ่ง ให้สามีเพื่อให้สามีหย่านาง ต้องแบบนี้นะถ้าขอเฉยๆ ขอให้สามีหย่าเฉยๆอันนี้บาปไม่ได้ แต่อันนี้ ขอ หย่า โดยเสนอ จ่ายทรัพย์สินจำนวนหนึ่งให้แก่สามี อันนี้ไม่บาป แต่ถ้าขอให้หย่าเฉยๆไม่ได้ นะครับถ้าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วเป็นฝ่ายฝ่ายชายนี่ยังอยู่ได้โอเคยังรักอยู่อะไรอยู่แต่ฝ่ายหญิงอ่ะ ทนไม่ไหวแล้ว อ่ะก็ต้อง ขอหย่าโดยเสนอ ทรัพย์สินจำนวนหนึ่ง ให้แก่สามีถ้าเราตกลงกันได้แล้วอ่ะแบบนี้เราเรียกว่าหย่าแบบ มีสินจ้างคุลุ ครั้นเมื่อหย่าเช่นนี้แล้วนะครับ จะกลับมาคืนดีไม่ได้ เห็นไหม จะไม่เหมือนกับหย่าหย่าแบบปกติ นอกจากจากการสมสมรสใหม่ แต่ถ้าว่าเออคิดยังไงอ้าวสุดท้าย คิดไปคิดมา อ่า ยังรักกันอยู่ ก็คืนดีไม่ได้แล้วยกเว้นต้องสมรสใหม่ การหย่าโดยมีสินจ้างนี้กระทำได้ขณะที่หญิงนั้นสะอาดปราศจากช่วงฤดู ก็อย่างอย่างที่อธิบายคือนะตอนละต้องต้องช่วง เอ่อถ้าตอนละก็คือตอนละซุนนี นะช่วงสะอาด หรือในช่วงที่ฤดูก็ได้ นะ การหย่าเช่นนี้ ไม่ตัดสิทธิสามีที่จะหย่าตามปกติอีกได้ นะครับและการหย่าลักษณะนี้ ถือเป็น สิ่งอนุมัติในอิสลาม เห็นไหม ขอแบบนี้ได้ ขอโดยมี โดยเสนอจ่ายทรัพย์สินนี้ได้ถ้าขอหย่าเฉยๆอันนั้นบาป เพราะมีอัลกุรอานระบุไว้ว่า วะลายะฮิลลุละกุมอันตะคุดูมิมมาอาตัยตุมูฮุนนะชัยอันอิลลาอันยะคาฟะอัลลายุกีมาฮุดูรัลลอฮ์ฟะอินคิฟตุมอัลลายุกีมาฮุดูรัลลอฮ์ฟะลาจุนาฮะอะลัยฮิมาฟีมัฟตะดัตบิอ่าเนี่ยท่อนสุดท้ายเนี่ยเราบอกว่าฟะลาจุนาฮะอะลัยฮิมาฟีมัฟตะดัตบิ ลองดูความหมายว่าเขาว่ายังไงครับ และไม่อนุญาตแก่พวกเจ้าในการที่พวกเจ้าจะเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากสิ่งที่พวกเจ้าได้ให้แก่พวกนางมะฮัด อ่านี่เรื่องมะฮัดก่อน เรื่องมะฮัดเนี่ย ผู้ชายจะไปเอาไม่ได้ นะเอาแบบบังคับไม่ได้ นอกจากทั้งสองเกรงใจว่าจะไม่สามารถดำรงไว้ซึ่งขอบเขตของอัลลอฮ์เท่านั้น ถ้าหากพวกเจ้าเกรงว่าเขาทั้งสองจะไม่ดำรงไว้ซึ่งขอบเขตของอัลลอฮ์แล้วไซ สมมติถ้าอยู่ยังอยู่ระหว่างสองคนเนี่ย เสร็จแล้วก็เอ๊ะมันไปไม่ได้จะทำให้เกิดอะไรที่ไม่ดีไม่งาม ให้แบบให้ให้สุดท้ายก็บาป อ่ะดังนั้นเราว่าก็ไม่มีบาปใดๆแก่เขาทั้งสองในสิ่งที่นางใช้มันไถตัวนาง สามารถไถได้ นะ นะอันนี้ตอนสุดท้ายนี่แหละที่บอกว่า อัลเลาะห์ตะอาลานั้นเปิดโอกาสให้ฝ่ายหญิงที่จะอยู่กับสามีของเขา ไม่ได้แล้วจริงๆ นะก็สามารถที่จะเสนอทรัพย์สินเพื่อให้สามีนั้นหย่า เธอได้ หลักฐานที่สอง จากบุคอรีนะครับ มีหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นภรรยาของซาบิต ซาบิตก็เป็นเป็นซอฮาบะห์นบีเป็นสหายท่านนบี ซาบิตบินกอยซ์ ได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับผู้หญิงคนนี้มาหาท่านนบี นะผู้หญิงณตอนนั้นก็เป็นภรรยาของใครนะของซาบิต แล้วกล่าวว่าโอ้ท่านศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์ ฉันไม่ได้ตำหนิเขาหมายถึงว่าฉันไม่ได้ตำหนิซาบิต นะ ก็มาฟ้องนบี ฉันไม่ได้ตำหนิซาบิตในเรื่องมารยาทและเรื่องศาสนาแสดงว่าเรื่องมารยาทนี่โอเคดีเรื่องศาสนาก็ดี แต่ฉันรังเกียจ การฝ่าฝืนในอิสลาม อ่า อ๋อถูก ฝ่าฝืนในอิสลามก็คือ ท่านนบีก็กล่าวว่า แล้วตกลงแล้วคุณรังเกียจอะไรล่ะ มารยาทมารยาทของเขาดีศาสนาของเขาดี นะ เธอจะ ท่านนบีก็กล่าวว่า ไปไง เธอจะมอบสวนของซาบิตคืนแก่เขาไหม นี่ผู้หญิงคนนี้คือ เขาไม่อยากอยู่กับซาบิตอะไรนบีก็ถามว่าคุณจะ มอบกลับไหมมอบสวนที่ให้ที่ซาบิตให้คุณน่ะให้แก่เขา กลับหรือไม่ นางกล่าวว่าค่ะ ตกลง ท่านนบีจึงกล่าวแก่ซาบิตสามีของนางว่า ท่านจงรับเอาสวนนั้น ให้เอาคืนเอาคืนไป แล้วท่านจงหย่าหนึ่งครั้ง ก็ ให้เอาทรัพย์สิน ที่เขาเสนอ หลังจากนั้นก็ให้ตอลักหนึ่งครั้ง การทำแบบนี้ สมัยนบีก็เคยเกิดขึ้น ก็เลยมีในบัญญัติของอิสลามว่าทำได้ เรียกอะไรนะคุลุ นะคุลุทำได้ โอเค อืม แต่ ถ้าเราจะทำให้ถูกต้องอ่ะเราก็ต้องมาดูเงื่อนไขใช่ไหมเงื่อนไขของการ ทำแบบนี้ก็ต้องมีกี่เงื่อนไข หนึ่ง การรังเกียจนั้นเกิดจาก ทางฝ่ายภรรยา หมายถึงว่าชีวิตคู่นั้นโอเคอยู่แต่ว่าภรรยานี่เกิดรังเกียจสามี ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ไม่มีความสุขแต่ละวันไม่มีความสุข คือจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ สอง ภรรยา ต้อง ไม่ร้องขอให้สามีหย่าโดยมีสิทธิ์จ้างนอกจากนางอยู่ในภาวะที่สุดจะทนแล้ว นะ สาม สามีต้องไม่มีเจตนาทำร้ายภรรยาเพื่อให้นางร้องขอหย่าโดยมีสิทธิ์จ้าง สามีก็ไม่ใช่ว่าเออ ไปวางแผนล่วงหน้า นะทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายสุดท้ายก็ภรรยาก็ขอ หย่าแบบนี้ เผื่อว่าจะได้เงินอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ คือฝ่ายฝ่ายสามีนี่ต้อง อยู่แบบทั่วไปแบบ ไม่ต้องไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าภรรยาทนอยู่กับเขาไม่ได้ ยอมที่จะเสนอให้ทรัพย์สิน แค่นั้นนะถ้าเกิดว่ามันมีอะไรดราม่ามันมีแบบมีวางแผนภรรยาในวางแผน ทำ ทำร้ายร่างกายผู้หญิงให้ผู้หญิงเนี่ยเสนอแบบนี้ อันนั้นไม่ซอ อัน อันนี้ก็คือ ไม่ตรงกับเงื่อนไขของการ หย่าแบบมีสิทธิ์จ้างนะครับ ต้องครบเงื่อนไขนี้ก่อน คือ ถ้าสามีภรรยาไป อะไรเขาเรียกนะ เอ่อไปฟ้องใครไปฟ้องตัวอิหม่ามต้องอะไรก็ต้องไปถามตอนนี้ก่อนว่า คือแบบนี้ ครบเงื่อนไขไหมถ้าครบก็โอเคทำได้ถ้าไม่ครบก็ต้องหาวิธีอื่นแก้ปัญหา อ่าโอเคครับ จบ คำถามท้ายบท การขาดจากการสมรสตามกฎหมายอิสลามเนี่ยมีกี่กรณี อ่ากรณีมีคำตอบ การหย่าหมายถึงอะไร เหตุหย่าจากฝ่ายหญิงนั้นเกิดจากเกิดขึ้นจาก อ่าเกิดขึ้นได้ กับห้ากรณีอะไรบ้างในระบุ ถ้อยคำเป็นแบบไหนการหย่ามีสองสภาพแบบซุนนะห์แบบบิดอีอธิบาย จงอธิบายการหย่าแบบคืนดีได้ เนี่ยแบบรอญิอีทำแบบไหนบาเอ็นซูรอแบบไหนบาเอ็นกุบรอแบบไหน อันนี้ ข้อนี้จะถูกถามทุกปีทุกปีเลย ทุกรุ่นเลย แล้วก็จงอธิบายแบบ การหย่าแบบคุลุ แบบมีสินจ้างแบบไหน อย่างที่เราเรียนเมื่อกี้พร้อมยกหลักฐาน แล้วก็บอกเงื่อนไขด้วย ครับโอเค นะเราใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสำหรับ บทที่ห้า ก็เยอะพอสมควร มี อะไรสงสัยไหม
ข้อข้อข้อไหนนะครับอาจารย์ที่ว่าออกข้อสอบทุกปีนะครับข้อหกใช่ไหมครับ
เออข้อหกเนี่ยจะถามว่า
ครับ
การหย่าแบบคืนดีได้ แบบไหน การหย่าแบบคืนดีไม่ได้แบบบะเอ็นเล็ก แบบไหนการหย่าแบบคืนดีไม่ได้แบบเอ็นใหญ่แบบไหน อันนี้อันนี้สำคัญเพราะว่า ถ้าเราเป็นชายเป็นผู้ชายเนี่ยต้องรู้ นะผู้หญิงก็ต้องรู้เหมือนกันแต่ว่าผู้ชายนี่ต้องรู้ดีกว่านะว่าการหย่าของเราสถานะการหย่าของเราเป็นยังไงบ้าง คืนดีได้คืนดีไม่ได้